สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะทำเมนูอาหารง่ายๆ ก็คือหมี่ขยุ้มนี่หมี่ที่แช่น้ำแล้วนะคะะก็จะมีถั่วงอก มีถั่วฝักยาว มีกะหล่ำปีต้มเป็นผัก นะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่ม ลวกผักกัน นี่เราต้มผักกะหล่ำปีให้พอสุกไม่ต้องถึงกับเละนะคะ นี่น้ำก็เดือดแรงแล้วนะคะ นี่การลวกถั่วงอกเราจะไม่ลวกนานนะคะ เราก็ลวกแค่ถั่วงอกพอสะดุ้ง นี่นะคะ ผักที่เราลวกไว้สามอย่าง ถั่วฝักยาวกะหล่ำปีแล้วก็ถั่วงอก เอาไว้คลุกทำหมี่ขยุ่มนะคะ เรามาลวกเส้นหมี่กันนะคะ น้ำเดือดแรงๆ เราก็มาลวกเส้นหมี่สักพักหนึ่งให้มันนิ่ม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าถ้าหมี่ขยุ้มนี่เขาเขาเวลาคลุกให้มันมีรสชาตินะคะ ก็จะใส่ น้ำปลา น้ำตาล มะนาว พริกป่น มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะคะ มันอร่อยตรงที่ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไปกรอบๆ ใส่แล้วมันจะหอม แล้วก็มีสามรส ต้นหอมผักชีด้วยนะคะ วันนี้เราทำเมนูง่ายๆนะคะ ต้มน้ำซุป กับสันกระดูกสันหลังหมู ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีเยอะๆ พอร้อนๆนะคะ พอน้ำเดือด เราก็หรี่ไฟอ่อนๆ ต้มเอาไว้ประมาณสี่สิบนาที พอตักใส่ชาม น้ำจิ้มอันนี้นะคะ ราดไปเลยถ้วยหนึ่งสี่ช้อนห้าช้อน รสจะได้จัดๆ เป็นน้ำซุปนะคะ เวลาเราทานข้าวทาน ก๋วยเตี๋ยวแห้ง เราก็จะมีน้ำซุป กระดูกสันหลังหมูนี่แหละซด รสแซ่บๆ นี่วันนี้มาดูวิธีการปรุงหมี่ขยุ้มกันนะคะ ถ้าใช้ช้อนหยิบ คงไม่อร่อยแน่ ต้องใช้มือขยุ้ม เขาเรียกว่าหมี่ขยุ้มก็จะเอามือขยุ้ม เห็นหรือเปล่าน้ำปรุงอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็ใส่ผักนะคะ ใส่ถั่วงอกหน่อยนึง ใส่ถั่วฝักยาวต้ม กะหล่ำปีต้ม แล้วแต่นะคะ ถ้าใครชอบผักเยอะก็ใส่เยอะ ใส่กระเทียมเจียว จะอร่อยก็ตรงกระเทียมเจียวนะคะ ในเจียวใหม่ๆหอมแล้วก็กรอบ ใส่หมูสับรวนปรุงรส คนอื่นก็ใส่หมูสับอย่างเดียวนะคะ นี่เราอยากจะให้อร่อยก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไป ไม่ชอบหมูนะคะ ใส่นิดเดียว ก็ปรุงรสเอาไว้นะคะ เวลาปรุงรสเราก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาวน้ำปลา ต้นหอมผักชี นะคะ ใครชอบกินผักชอบรสหอมๆแล้วก็ใส่ลงไป การปรุงรสนะคะ ถ้าใครชอบ เผ็ดๆ หมี่ขยุ่มเขาจะไม่ใส่พริกขี้หนูกันนะคะ เขาจะใส่พริกป่น ไม่ชอบเผ็ดนะคะ ใส่นิดเดียว ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายให้ได้สามรสแล้วแต่นะคะ บางคนก็ไม่ชอบรสหวานก็จะใส่น้ำตาลนิดเดียวแค่ให้รสกลมกล่อม ใส่มะนาว ก็คลุกเลยค่ะ บางครั้งคนเห็นเนี่ยจะบอกว่าโหไม่เห็นน่ากินเลย แต่ลองชิมดูนะคะ อร่อยมาก ปรุงให้ได้สามรส แล้วก็ทำง่ายด้วย เป็นอาหารจานเดียวที่ง่ายมาก กินกันได้ทั้งครอบครัว เราเตรียมเครื่องทุกอย่างเอาไว้แล้วเราก็ไปลวกให้มันสุก ถึงเวลาเราก็ปรุง ใครชอบรสอะไรก็ปรุงเอา นี่นะคะ สงสัยต้องให้มีคนกินโชว์ซะหน่อยละมั้ง ไม่รู้รสชาติอะไรเหมือนกัน อ่ะ กินโชว์หน่อยสิ
คนกินโชว์ซะด้วย
กินโชว์หน่อย
อืมอร่อยแล้วเยี่ยมเลย
แซ่บมาก
ดีไหม
ครับ
นี่ก็คือต้มเล้งนะคะ เราทำน้ำซุปกินกันแบบง่ายๆพอเดือดแล้ว
เฮ้ยลูกชิ้น
หมด
เนี่ยเราจะต้องเอาไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นกระดูกหมูไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำด้วยหมูน้ำจะขุ่น หรี่ไฟอ่อนๆ แล้วเราก็จะมีน้ำจิ้มต่างหากใส่ เราไปกินตามร้านนะท่อนหนึ่งก็ใส่ถาดมาใส่น้ำซุปนิดเดียวอ่ะร้อยแปดสิบบาท เราทำกินเอง สองร้อยกว่าบาทไงโหกินกันได้ทั้งวันทั้งคืนเลย กินกันได้ทั้งตระกูลเลยค่ะ หม้อหนึ่ง
รอบสองแล้วค่ะ
ดูนะคะ นี่บอกว่า เอ็มจนพุงกลางแต่ยังไม่เลิกเลยเนี่ย นี่ก็เป็นโรคกระเพาะเหมือนกันนะคะ เนี่ยวันเนี้ยสามสามแล้ว
หายใจบ้าง
กระเพาะคลากหรือกระเพาะควายก็ไม่รู้
กินไม่หาย